โรคพืชมีปัญหา ปรึกษาเกษตร
เกษตรวังน้ำเขียวแจ้งเตือนการระบาด แจ้งเตือนการระบาดโรคใบจุดและเน่าเละในพืชผัก ในช่วงฤดูฝนขอแจ้งเตือนให้เกษตรกรผู้ปลูกผักเฝ้าระวังโรคใบจุดหรือใบจุดตากบ สาเหตุจากเชื้อราเข้าทำลายผลผลิตในผักสลัด ทุกระยะการเจริญเติบโต โดยเฉพาะผักที่มีใบกว้าง โดยเริ่มแรกแผลจะมีลักษณะเป็นจุดฉ่ำน้ำสีน้ำตาลอ่อน ต่อมาแผลขยายใหญ่ มีลักษณะกลมหรือค่อนข้างกลม เรียงซ้อนกันเป็นชั้น กลางแผลมีสีเทาหรือสีขาว ขอบแผลมีสีน้ำตาลลักษณะคล้ายตากบ แผลมีหลายขนาดตั้งแต่จุดเล็กถึงจุดใหญ่ ขนาด 1-10 มิลลิเมตร เกิดกระจายทั่วทั้งใบ ถ้าอาการรุนแรง แผลจะลามขยายติดกันทำให้ใบไหม้ หากเกิดกับใบอ่อนอาจทำให้เกิดอาการใบหงิกงอ วิธีการป้องกันกำจัด ให้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ปลอดโรคหรือฆ่าเชื้อที่อาจติดมากับเมล็ด โดยแช่ในน้ำอุ่นประมาณ 50 องศาเซลเซียส นาน 20-25 นาที และก่อนการปลูกควรไถพรวนดินลึกๆทิ้งไว้อย่างน้อย 30 วัน เพื่อให้เศษซากพืชและวัชพืชย่อยสลาย จัดการแปลงปลูกให้มีการระบายน้ำที่ดี ควรมีอากาศถ่ายเท หมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพบโรคให้พ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืช กรณีถ้าพบการระบาดรุนแรง ให้ปลูกพืชอื่นสลับหมุนเวียนอย่างน้อย 3 ปี และให้เลือกพื้นที่ปลูกที่ไม่เคยเกิดการระบาดมาก่อน และมีการระบายน้ำที่ดี ก่อนการปลูกควรไถพรวนดินให้ลึกมากกว่า 20 เซนติเมตรจากผิวดิน และตากดินไว้นานกว่า 2 สัปดาห์ จะช่วยลดปริมาณเชื้อสาเหตุของโรคในดินลงได้มาก พร้อมกับควรดูแลไม่ให้พืชขาดธาตุอาหารแคลเซียมและโบรอน เพราะจะทำให้พืชเกิดแผลจากอาการปลายใบไหม้และไส้กวง ทำให้เชื้อราสาเหตุของโรคเข้าทำลายได้ง่าย หมั่นตรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้หลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว ควรไถกลบเศษพืชผักทันที และตากดินไว้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วไถกลบอีกครั้งหนึ่งเพื่อลดการสะสมของเชื้อราสาเหตุโรค ในแปลงที่มีการระบาดของโรค ควรปลูกพืชชนิดอื่นหมุนเวียน เช่น ถั่วเหลือง ถั่วเขียว และข้าวโพด เป็นต้น หากพบโรคและแมลงในแปลง สามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว ขอบคุณค่ะ